อยากมาดูงานอยากดูเรื่องอะไร จะบอกให้หมดเลยครับ นะครับ ประมาณก็สิงคโปร์ ประชากรก็
นะคะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการได้มาแนะนำนะคะ
นักศึกษาดูงานที่เทศบาลเมืองกะทู้นะคะ พอดีว่าท่านนายกติดภารกิจนะคะต้องขอท่านปลัดนะคะนายศรีโรจน์คงทะเลค่ะ แล้วก็นางสาวยาแสงทองนะคะ หัวหน้าฝ่ายการเงินและบัญชีค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็น
เสียงอันหล่อเหลาของท่านนายกของเรานะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ
โอบล้อม เพียบพร้อมวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ ดังนั้น กะทู้จึงไม่ใช่เมืองที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลัก เป็นชายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และเป็นหญิงกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
ศึกษาใช่ไหมครับ มันมีหกด้านการศึกษาก็อย่างที่ว่า คือ เขาก็เอาสนามกีฬาไปทำอาคารเรียนกันหมดนะครับ มีเด็กกระทู้เท่านั้นที่เว้นให้ เรามีศูนย์เด็กเล็กสองศูนย์ มีเราอยู่แค่ ประมาณร้อยกว่าคนร้อยกว่าคนอีกร้อยกว่าคน แล้วก็แต่ฐานะของผู้ปกครองครับ มันมีโรงเรียนนานาชาติเยอะที่นี่ ถ้าเราดีจริงๆ เราก็จะคัดเลือกนักเรียนได้
ใหญ่ครับที่ว่าใช้บุคลาบุคลากรน้อย แต่เท่าที่ผมคิด อยากจะทราบความคิดของท่านนายกครับ
ตั้งรับไว้เท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับ
ทางเทศบาลเมืองกะทู้นะคะ จะมีหน้าจอ แอล อี ดี นะคะอยู่ ตรง